ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม เอามื้อนี้แอดมิน เดินทางมาวัดนะครับเนาะ อ่า ทางวัดกูแก้วเฮานะครับเนาะก็คือขออนุญาตทางวัดนะครับเนาะ ขออนุญาตทางวัดแล้ว ขออนุญาตครูบาอาจารย์แล้ว เพิ่นว่าให้ลงชื่อได้นะครับเนาะ เดินทางมาตามต่อแนวทางนะครับเด้อ แนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับเนาะก็คือ ปู่ เพิ่นเฮ็ดมากะ หลายปีแล้วครับผมก็เป็นเลขสูตรเพิ่นนะครับเด้อ เป็นเลขสูตรเลขอิหยังไงได้ยินเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ อ่าเป็นเลขสูตรของเพิ่น เฮ็ดมา เพิ่นเฮ็ดอ่า อ่า เฮ็ดเองครับผมเฮ็ดขึ้นมาเองแล้วก็ ก็เลยบาดก็เลยอยากแบ่งปัน แนวทาง แบ่งปันแนวทางให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เขามารับชมรับฟังอ่ะ มีโชคมีลาภนะครับเนาะ ที่แน่ๆเลขสูตรของปู่เพิ่นนี่ก็คือ เข้ามาตลอดนะครับเนาะ เฮ็ดมาหลายปีแล้วบาดนี้เพิ่นก็เลยว่า อ่า เพิ่นอยากแบ่งปัน เนาะ ให้ เอฟ ซี ที่ติดตามสร้างช่องมหาเฮงพาม่วนมหาเฮงม่วนชื่นนี่ อ่ามีโชคมีลาภแล้วก็เพราะว่าเพิ่น อยากสร้างเนาะครับเนาะเพิ่นสิสร้าง หอหรือว่าพิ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 ธภัณฑ์ ครับของเก่าของแก่ของอ่าโบราณของต่างๆ เพราะว่า สถานที่แห่งนี้ ศักดิ์สิทธิ์ครับผมว่า เป็นที่ว่าขึ้นชื่อลือนามเนาะครับเนาะ ว่า เพิ่นมีของเก่าหลาย เพิ่นก็เลยอยากสร้างพิพิธภัณฑ์ ก็เลยใส่งบหลายเนาะครับเนาะ ก็เลยว่าคันนี้อ่า สิ่งนี้ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางอื่นทางไกล ได้รับรู้รับทราบแล้วก็หาอยากร่วมกัน นะครับเนาะ สร้างไปนำกันสร้างพิพิธภัณฑ์ของเก่า เนาะ เพิ่นก็เลยให้ แนวทางมา เพื่อให้รับชมรับฟัง ไปนำกันเนาะแอดมินสิพาไป เบิ่ง ปู่เพิ่นสิให้แนวทางตัวใดแน่ นะครับเนาะเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังแน่เพิ่นเพิ่นให้ตัวใดแน่เพิ่นเน้นให้ตัวใด ยินว่าเพิ่นว่า เน้นอยู่นะครับเด้อ เน้นอยู่ ครับผม เพิ่นเน้นอยู่ครับ เน้นตัวได้หน่อยไปรับส้มน้ำกันเพราะว่า แอดมินขออนุญาต ปูห้างวัดไปด้วยครับเด้อเพราะว่า เพื่อพุทธิสร้างอันนี้ละ ร่วมสร้างอันนี้ไปเหมือนกันผู้ใดอยากร่วมบุญคนละห้าบาทสิบบาท ก็เรียนเชิญได้นะครับเด้อ เอา มื้อนี้ก็ เป็นบุญหลายๆสำหรับแอดมินเนาะได้เดินทางมานี่ก็ มาหา พระอาจารย์เพิ่นเพิ่นก็เมตตาให้อยู่ ไปรับชมรับฟังน้ำกันครับผมสำหรับแนวทางที่ ปู เพิ่นให้มื้อนี้นะครับเนาะเอา ก็ให้เขามารับชมรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามไว้เพราะว่า หามีโชคมีลาภ เฮาก็จะได้มาติดตามงวดต่อไปนะครับเนาะแต่ก็จะได้มาร่วมสร้างน้ำกัน เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเนาะ ของเก่าของโบราณ นะครับไปรับชมน้ำกันครับ
เอาเขาลงไปแล้ว
พระองค์นั้นตัวนี้พระองค์นี้ตัวนี้ดูไว้
เขา เขาลงไปแล้วแต่มันบ่มักมันก็บ่ซื้อคือเก่าแหละคน
เอออยากคู่ซื่อๆติครับ
เออ
อืม
อยากคู่ซื่อๆ
ก็พ่อได้ไปเฮ็ดมาสร้างพิพิธภัณฑ์น้ำเพิ่น
มักได้มันจะซื้อบ่มักมันก็บ่ซื้อ
เฮ็ดสิเฮ็ดหยังก่อเจ้าค่ะปู่
พิพิธภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์บ่ป้ายเฮา
ผลิตภัณฑ์
โอ้เทปพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์เก็บของเก่า
โอ้
ของเก่าของอ่า
เก็บของเก่าของโบราณ
ของโบราณ สมัยสองสามพันปีเลย
เคยมาเสียบ่มาย่ำไปการเป็นงานพระเจ้าอยู่บุญ
บุญของกู
เออ
งานใดครับ
เออนั่นวันนั้นเดี๋ยวยังบูชากันอยู่นี่
ปู่บ่มีให้
สิฮอดไป
มหาเฮงบ่
หมดแล้ว
บ่
บ่มีแน่บ่กู
สองปีเนี่ยเขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าให้จัดงานนั่นก็เลยเลยนั่น
ปาด ค่ะ
เอ่อโควิดเด้
เออก็อยู่อย่างเงี้ย
เพื่อสิหาได้เนาะของของ
บ่เอาปีนี้บ่มีบ่ได้จัดบ่
สองปีเลย
เอ้า
ปีนี้ก็บ่จัดบ่
มันแม่นบ่
เขาบ่ให้จัดปีนี้เขา
ผ่านมาแล้วไปนี่
ฮะผ่านมาเลยดิ
ผ่านแล้ว
เนาะ
อืม
ซุปี
ข่อยว่าจะเดือนหกคุณแม่
ซุปีจัดอัน
แต่นี้ก็เป็นเดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วมันว่า
วันวันวิสาขาบูชาเนี่ย
เออตามจริงกับมื้อนี้มื้ออื่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ตามจริงมันมันย่นน้ำ
เออผมก็ว่าอยู่
มันย่นน้ำแปดสองหนแม่ปีนี้แปดสองหนนี่
อืม
ตามจริงมันก็คือมื้อนี้ อันนั้นก็ไปท้ายเอาน้ำมันยุบไปเอาท้ายเอายุบไป
เจ้าค่ะปู่
ครับผม
มันคืออ่านมันสรุปทั้งผู้นี่กับผู้ชาวบ้านใส่กันเขาเจ้าก็ได้สรุปเขาเจ้าเลยขึ้นไปไว้
อ๋อ
ก็คือเป็นเลขสูตรคล้ายๆกันเนาะปูเนาะ
คล้ายๆกัน
ผู้ใดมักก็ลงทุน
อืม ก็ได้มาก็ลงทุนอันนั้นขึ้นเลขติดเนี่ยสองสามสี่
ฮะ
สองสามสี่ว่ารุดดอก
เลขติดเด้อ
อืม
หมายถึงไงปู
หมายถึงเลขติดเลขวิ่ง
โอ
คือวิ่งหาคือข่อยบอกว่าวิ่งหา
้
อันนี้ก็ล่างบนกับไว้เกี่ยว
ก็บ่เกี่ยวแล้วแต่สิเจ้าสิพิจารณาเอา
แต่ได้พิจารณาเอา อืม
ก็คือเฮาไปให้เป็นแนวทางเนาะปูเนาะ
ให้ไปที่แนวทางซื้อเขาจับคู่ให้ก็ยังสละ
เออ โอ้คือคือปูจับคู่ออกมาให้แล้ว
เออถ้าไม่ได้มากศูนย์ก็คือก็หาศูนย์หกศูนย์สละกรัดไว้
อืม
แต่มีเท่านั้น อ่า
อันนี้ขีดเส้นใต้บ่ปูนี่
อันขีดเส้นได้คือดอกขีดเส้นรัดไว้
มันขีดซื่อๆบ่แล้วว่ามันเน้น
หวา
อ
อยากได้ตัวเน้นบ่
นะ
หนึ่ง
ได้ตัวเนี้ยนะปู
อยากได้ตัวเน้นบ่
สาธุค่ะ
ตัวเน้นคือ
เข้าตลอดบ่ปู
มันก็เข้าอยู่
อืม
ตัวเน้น
เอา
อื
ว่า
ม
ตัวเน้นๆนัก
คือกันบ่เจ้ามาเจ้าไปหามา ทุกคนถึงถามกันเด้
ๆเจ้าค่ะโอเค
นั่นบ่
เออ
มันบ่มีผู้ใดจริงพอ
เอา
ปานใดดิ
ครับผม
อ่ามาเชื่อมาเจ้ามาเจ้าเคยมาที่ตามมาอ่าอาจารย์นั่นหลวงปู่นั่นเพิ่
อืม
ครับ
นว่าจังใดต้องใด
อืม
อ่าเพิ่นเคยให้จังใดต้องใดจังซี่นะ
เราติดตามมึงเนาะค่ะปัว
มันก็บอกว่าเพิ่นเพียงมาเจ้าไปติดตามมาซั่นดอก
อืม
มันคือกันจักโตบ่อยู่นี่มันตรงกันบ่
มันเข้ากันบ่เตปู
เออคือกันบ่ โดยสมมติว่าผู้ใช้ว่านหรือว่า อยู่นี่กับอยู่อ่าคำชะโนดหรือว่าอยู่ทาง
อืม เออหมองเพิ่นที่เพิ่นนั่นให้โชคให้ลาภเนาะ
อ่ากุดแห่กุดเฮอมันนั่นมันตรงกันบ่จังซี่นะสรุปใช้กันเอา
พิจารณามึงเนาะ
คัน เออคันโยมอยากซื้อก็มันจำกันซื้อเฮาก็ซื้อ
อืม
ก็จะมีแต่หาแต่มีแต่เอากับเอาแล้วแม่ล่ะ
อืม
ซื้อให้มันได้รวยนะแม่เพราะได้มาสั่งนำกัน
โอ้ ย ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เขามารับชมรับฟังเนี่ยมีโชคมีชัยก็มีแห้งแล้วล่ะครับ อืม
นั่นละครับ
ก็คือ
ก็ตั้ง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 โฆษณาไปไม่ให้ไปสั่งซอยการถ่ายรูปตัวนี้ไป
ก็
กำกับน้ำ
อืม ก็คือ
นะ
สถานที่ก่อสร้างก็เฮ็ดพิพิธภัณฑ์
เออ นั่นล่ะมันก็ไปตั้งโปรโมทซอยแน่
อืมพิพิธภัณฑ์ของเก่า
ครับผม
เออโปรโมทซอยแน่โปรอันนั้นไปซอยแน่ผู้เขาเจ้ามีจิตศรัทธา
ครับผม โอ้กำลังกำลังเริ่มสิเฮ็ดแม่นบ่
กำลังสิเฮ็ดแล้ว
มันสิเริ่มสิเฮ็ด
คือปู่เฮ็ดมาตลอดแม่นบ่สูตรอืม
เออมันเป็นจั่งซี้ตลอด
โดนมาแล้วเฮ็ดโดนมาแล้ววันแล้วหัวตาหัวตามีซ่องหูจักจังซี่ติโอ
เฮ็ดออกมาแล้ว เบิ่งคันอยากเขาเจ้าอยากโอนเขาสร้างนำเขาเจ้าก็
้
อ่าบันเลข
ว่าไป
ครับผม
ที่เฮามาเลยค่ะครู
หมายเลขบัญชีให้
ก็สิไป
ก็เขียนมาโลดเดี๋ยวผมจะสิลงให้ เอาอยากร่วมสร้างเนาะไปนำกันเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ นำกัน ก็สร้างลามึงได้ก็สร้างแล้วสิบห้าก็แล้วแต่ศรัทธา
มีมาก
ครับผม
เฮาก็ได้บังคับเขาเจ้าบ่ได้สถานการณ์ซุมื้อนี้ก็ไปหาพระบุญพระป่าบ่ได้
เจ้าค่ะ
แม่นบ่ล่ะอันนั้นมันก็เป็นคล้ายๆกับว่า เฮาก็เอาตามเกิดตามมีเฮานี่ล่ะ
ครับผม
มีสิบก็สิทานสิบเบิดแม่นลิ้นตายเด้หมู่เจ้า
เออบ่ได้กินหยังเลยติ
บ่ได้กินหยังเด้ อืม
แสดงว่าที่เฮ็ดพิพิธภัณฑ์ของเก่า
ของเก่าที่เฮาเคย
โอ
ขึ้น้มาน่ะนะ
อืมแสดง
ลูกศิษย์ลูกหาบูชา
บัดนี้มันอยู่เทิงศาลา มันอยู่เทิงศาลา อันที่บัดก็เลยอยากออกจากศาลามาเมียนไว้ไว้นี่ให้ญาติโยมเพิ่นได้เบิ่ง
อืม โอ้เป็น เป็นของเพิ่นต่างหากจังซี่ติ
เออเออเฮ็ดหอเพิ่นต่างหากถ้ามาเจ้าขึ้นมาเจ้าก็จะได้ขึ้นไปล่วงขึ้นไปเบิ่งไปชมโลดจังซี้นะ
อาไปย่างเบิ่งโลดติครับ
ย่างเบิ่งโลดบัดนี้อยากถ่ายรูปใดองค์ใดก็เบิ่งเอาเขาเจ้าก็สิเขียนประวัติ
อืม
วัดเฮา
วัดให้เบิ่งเฮาก็บ่ได้สอบถามมาถามหลวงปู่ถามผู้ใดยาก อ่าอยากกินอยากทานก็ย้อนลงตู้หันโลดจังซี่นะก็บ่ได้เก็บค่าจังซี่นะ
อื ม
บางผู้ใดมีของที่ที่อันเขาเขาตะบวนให้โบราณเฮาก็มาสิทานเด้อเนี่ยให้คนเบิ่งลูกรุ่นหลัง
เออ
เอออันนี้มันหยังนี่จี้อันนี้มันหยังแขก
เป็นซุ่มขาดซุ่มหยังจังซี่บ่ปู่
จังซี่นะ เออนั่นล่ะนั่นน่ะก็การการเก็บ
โอ้
เอ่อของโบราณ
ของเก่าแม่นบ่ของโบราณบ่เจ้านี่อาจสิบ่รู้
แม่นค่ะ
อันกุกอันแนวอันกวักไปเนี่ยในฝ่ายที่เจ้ารู้บ่ เขาเจ้าทำวิธีใด
อืม
อ่าแนวปั้นอันอันไหมนั่นมันเจ้ารู้บ่ นะสนา
ครับผม
นะก็หามา ใส่น้ำเพิ่นไปสินะ โอ้ยว่า
ค่าย ร่มไทร นะครับเนาะแนวทางประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่นี่นะครับเนาะ อ่าวิ่งล่างครับผม อ่าก็คือเพิ่นเน้นล่างนะครับเนาะ อ่า หาศูนย์หาสี่หาเจ็ด วิ่งหานะครับเนาะ เอาตรงใจบ่พ่อแม่พี่น้อง ตรงใจสุขูสุคนบ่ครับเนาะก็คือ เน้นล่างนะครับเนาะล่างอย่างเดียว ตามนี้เนาะครับเนาะ คือสูตรนี้เพิ่นเคยเข้ามาตลอดนะครับเนาะ วงกลมไว้ก็คือหาศูนย์นะครับเนาะ เน้นวิ่ง ให้มักสายวิ่งสายหลุดก็คือ วิ่งหาอย่างเดียวนะครับเนาะ นะครับเนาะตามนั้นครับผม เบิ่งเหมือนกันผู้ใดมักใครสอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ อ่าเพิ่นเน้นล่างเท่านั้นครับผม เลข อ่าสามหาง เน้นล่างครับผมเนาะ ตามนั้นครับผมผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกะขอให้พี่โชคมีชัยได้ครับเด้อ อ่า ส่วนรับป้ายอันนี้ก็คือเน้นล่าง เพราะว่าเพิ่นจะมีสูตรละ แอดมินก็ มาพอ สูตรอันนี้เลยครับผม อ่าเป็นเลขสูตรเลขตาราง ไม่มีผิดล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ผิดล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้คนมั่นใจดีนะครับเนาะ ไม่ผิดล้านเปอร์เซ็นต์ ครับผมมีบนมีล่างนะครับสำหรับป้ายกระดาษตารางตัวนี้ มีบนมีล่างครับ แคปหน้าจอไว้ครับบนก็คือ สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง ศูนย์สี่สองสี่ สามแปดห้าแปด ศูนย์หกสองหกสามเก้าห้าเก้าศูนย์เจ็ดสองเจ็ด ล่าง ห้าศูนย์หกศูนย์ หนึ่งสี่ ห้าสามหกสามหนึ่งเจ็ดห้าแปดหกแปดสองสี่ ห้าเก้าหกเก้าสองเจ็ด นะครับเนาะ ไม่ผิดล้านเปอร์เซ็นต์ ตามนั้นครับผมนี่ก็คือเลขสูตรเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็คือ เพิ่นตัดออกมาให้เห็น เพิ่นตัดออกมาให้เห็นก็คือ ตัวนี้ครับผมเพิ่นตัดออกมาคือเพิ่นตัดออกมา ก็มีห้าศูนย์นะครับเนาะ ห้าศูนย์ ห้าสี่ห้าเจ็ด เอาตามนั้นครับผมผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเด้อ ฝั่งมหาเฮง พามวลแล้วก็มหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ สวัสดีครับ